ยินดีต้อนรับสู่ช่อง สาขาสยอง คืนนี้เราจะพาคุณไปร่วมสัมผัสความหลอนกับสองทีมล่าท้าผีชื่อดังของไทย ทีมแรก สิงห์ตะลุยผีที่บุกสำรวจสถานที่เสียชีวิตของลุงแต้ม ชายชราที่ตายอย่างปริศนาในน้ำและช่อง แก๊งกลัวผี พวกเขาเลือกสถานที่ท้าทายที่สุดคือบ้านติดวัดที่ขึ้นชื่อว่าเฮี้ยนที่สุดในละแวกนั้น และเงาดำที่ไม่มีเจ้าของกำลังรอพวกเขาอยู่ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้อาจทำให้คุณ ไม่กล้าปิดไฟนอน
ทีมงานสิงห์ตะลุยผีมาสำรวจความเฮี้ยนกับสถานที่แห่งนี้ ถูกกล่าวขานถึงเรื่องราวของลุงแต้ม ซึ่งเป็นคนในพื้นที่และมีความชำนาญในการหาปลาและว่ายน้ำเป็นอย่างดี วันหนึ่ง ลุงแต้มได้ออกไปหาปลาโดยเรือเพียงลำพังในเวลากลางคืน และได้หายตัวไปอย่างลึกลับ ลูกหลานได้ออกตามหาจนกระทั่งพบเรือของลุงลอยอยู่กลางน้ำและต่อมาก็พบร่างของลุงจมอยู่ใต้น้ำใกล้กับเรือนั้น สิ่งที่ทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นการตายที่ไม่ปกติ คือการที่บริเวณข้อขาของลุงแต้ม มีรอยช้ำคล้ายรอยนิ้วมือบีบ ทำให้สันนิษฐานว่าลุงอาจถูกอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ ดึงลงไปในน้ำและวิญญาณของลุงยังคงวนเวียนอยู่ที่นั่น ชาวบ้านที่มาหาปลาบริเวณใกล้เคียงเรือที่ลุงจมน้ำได้พบเห็นร่างของลุงแต้มในลักษณะคล้ายวิญญาณ ยืนอยู่ ซึ่งลักษณะที่พบเห็นคือรูปร่างที่โปร่งแสงและขาไม่ติดผืน ท็อปและเมย์จะเจออะไรในสถานที่แห่งนี้ไปรับชมกันครับ
หากดวงจิตดวงวิญญาณลุงยังไม่ไปไหนนะครับ วันนี้พวกเราถือโอกาสได้มาเจอกันแล้ว
ไหนๆก็มาแล้ว
ขอให้ลุงนะออกมาปรากฏร่างปรากฏกายมาสัมภาษณ์ให้เราได้รับได้รู้ด้วยนะครับ สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุนะ เฮ้ย
นี่ไง เสียงน้ำมึงได้ยินไหม
เสียงน้ำ
พี่ตอนนี้มันมีเสียงน้ำเหมือนแบบ มันจะพูดยังไงเหมือนคนเดินในน้ำอ่ะบุ๊บบุ๊บบุ๊บไปเงี้ย
กูกูกูยังฟังอยู่นะกูยังฟังอยู่เนี่ย เสียงอะไรทั้งหนาไม่รู้นะ
มึงขยับไปดิมึงสูงเข้าไปนะ
ฮะ เออกูก็ยัง ไป ค่อยๆเดินไป
สวัสดีครับ
ลุงแต้ม
ตรงไหนวะจุดที่เรือเขามาเจอเรือ
ฮะ
อยู่ตรงไหนจุดที่มาเจอเรือ
มันจะเป็นต้นไม้ต้นไม้ เฮ้ยเฮียเฮ้ยท็อปอย่าท็อปอย่าท็อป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 
ว้ายได้ไง กูบอกแล้วกูได้ยินเสียงน้ำ
ไอ้ท็อปใจเย็น มึงใจเย็นดิ กูตกใจมึงไอ้เหี้ย
ลูกมึงใช้กูเย็นได้ไง
โอ้ยกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงกูตกใจเสียงมึงไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะพี่นะ
เสียงน้ำดังตุ้มเลยเมื่อกี้
ขออนุญาตนะพี่นะขออนุญาตเช็ดเช็ดกล้องแป๊บนะใจเย็นเด้อพี่เด้อ ไอ้ท็อปไม่เอานี่อย่างเงี้ยมึงอย่าเล่นอย่างงี้บ่อยดิไปเดิน
กูไม่ได้เล่นกูก็บอกแล้วไอ้เมย์ว่ากูได้ยินตั้งแต่ตอนเปิดกล้องแล้วกูถึงกลัวไง
เออ
แต่
กูว่าตกใจเสียงมึง อะไรอย่าเดินหยุดเดินหยุดอย่างนี้ มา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 เฮ้ยเฮียไอ้ท็อปเสียงน้ำว่ะ
ใช่
พี่ดูน้ำตอนนี้น้ำมันขึ้นมาถึงนี่เลยนะ
ตอนนี้เสียงน้ำมาไม่หยุดเลยพี่แล้วขณะ มันเหมือนมีอะไรเดินอยู่ในน้ำอ่ะ
ใช่ไอ้ท็อปอุ้ยเฮียเอ้ยกู
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
ไอ้ท็อป แล้วมึงดูไหมว่าบริเวณที่มึงเดินอยู่สองข้างเนี่ยแม่งเป็นน้ำทั้งนั้นเลยอะมันขึ้นมา
ใช่ตรงนี้ไง
มันเหลือแค่เกาะกลางตรงที่เราเดินอย่างเดียวอะพี่
ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่ความกลัวอย่างเดียวนี่ขนลุกมันเป็นความระแวงด้วยเพราะว่าผมกลัวอะไรรู้ไหมผมกลัวที่ชาวบ้านบอกว่าที่ขาลุงอ่ะมันมีรอยเหมือนนิ้วมือ
ใช่ เออ
บีบที่แบบเป็นแบบเป็นรอยจ้ำที่ขาอยู่นี่แหละทำให้ผมกลัวคูณสองเข้าไปเลย
ผีพายไม่ไปดูไม่รู้พี่ต้องลองดูอันนี้ผมก็บอกไม่ได้นะพี่นะ
นี่
อะไรท็อป
มีเงาดำ
ตรงไหน
มีเงาดำอยู่ตรงน้ำ
มึงสู้ไฟไปมึงสู้ไฟไป
มันมีเงาดำนั่งอยู่ตรงน้ำ
เฮ้ยข้างหน้าเป็นน้ำว่ะ ไอ้ท็อปไฟฉายกูสุดแล้วนะ
เฮ้ยไปดูไปดูใกล้ๆ
พี่ไฟฉายผมสุดแล้วนะ
สวัสดีครับ
ไอ้ท็อปเอาดีๆนะ เฮ้ย อืมกู
ปล่อยเลยเมย์ปล่อยเลย
อืม
ถือว่าป่า
ถือว่าปาไป
เรียกซะว่ามันเป็นป่า
ทำลายสมาธิผมไม่ได้หรอกแค่นี้ ลุยเพื่อน
ลุงแต้มหนาวไหมครับ
โอ้ยต้นไม้เฮ้ย
หนาวไหมลุง
ต้นไม้นี่หรอ เอ้ยแต่ต้นไม้นี่มันไม่ได้อยู่ข้างน้ำนี่
ต้นนี้หรือเปล่า
ต้องตเอางั้นต้นนี้ดิท็อป
ไม่เอาก็ต้องเป็นต้นนี้ดิ
บริเวณที่เจอเรือ ไม่ได้ยินเสียง
เสียงใครพูดอะไรล่ะ
ไม่ได้ยินเสียงใครพูดอะไรไหม
กูได้ยินเสียงว่าหนาว ได้ยินไหม กูได้ยินเสียงพูดแบบพูดแบบเสียงให้แผ่พอหนาว
แต้ม
ลุงแต้ม
เมื่อกี้เสียงลุงเปล่า เฮ้ยเฮียเอ้ย เมื่อกี้ใครพูดอะไรอ่ะไอ้ท็อปมึงได้ยินว่าอะไร
เดี๋ยวกูได้ยิน กูผมได้ยินเป็นเสียงให้แผ่ว่าหนาว
กูได้ยิน
แต่มันได้ยินไม่ชัดเจนมากพี่แต่กระจับใจความได้ว่าหนาวอ่ะ
เออ แต่มันยินไม่ชัดเจนแต่มันคือมันเป็นฟังว่าเหมือนว่า อะไรประมาณเนี้ย
เออแล้วก็พูดประมาณว่าหนาว
อันนี้เรื่องจริง
หนาวเหรอครับลุง
ลุงทำไมไม่กลับบ้านนะลุง ฮะ
ลุงไม่กลับไปหาลูกหาหลานครับหาครอบครัวครับ
ลูกหลานลุงเขาไม่ได้มาเชิญวิญญาณกลับเหรอลุงเอาเรื่องจริงเลยเนี่ย ไป
ลุงครับ
ค่อยๆเดินไปไอ้ท็อป
นี่แล้วผมจะให้พี่ๆด้วยดูนะ
และไอ้น้ำสองฝั่งพี่ดูน้ำมันขึ้นมาถึงนี่แล้วนะ
พี่ดูนะ มันเป็นน้ำ คือน้ำตอนนี้น้ำมันท่วม เนี่ยน้ำมันขึ้นแบบจะขึ้นมานี่แล้ว
โอ้ยเชี่ยไม่น่ากลัวจังวะ มันเป็นการระแวงพี่ตอนเนี้ยสองฝั่งแม่งมีแต่น้ำอ่ะแล้วเหลือเกาะกลางที่ผมเดินอยู่อ่ะคือเป็นเป็นดินอย่างเดียวอะพี่นอกนั้นเป็นน้ำหมดเลยอ่ะ มันก็คือการระแวงอ่ะไป
ท็อปและเมย์ได้เดินสำรวจเส้นทางและบริเวณที่เกิดเหตุ ทันใดนั้นเอง ท็อปได้เห็นเหมือนมีเงาดำยืนอยู่ไกลๆ ซึ่งเมย์ยังไม่สังเกตเห็น จนกระทั่งเมย์ได้ตัดสินใจซูมกล้องโทรศัพท์ ร่างดำชัดเจนยืนต้อนรับพวกเขาอยู่
ลุยเพื่อน โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ
ไอ้เมย์มึงดูตรงน้ำดิ
ฮะ น้ำที่อะไรเอาน้ำอีกแล้วเหรอ
เหมือนเป็นร่างดำๆแต่รอบนี้เหมือนยืนว่ะ
น้ำไหนมึงอีกแล้วเพื่อน
เหมือนเป็นเงาดำๆเหมือนยืน
กูไม่เห็นเลยเนี่ยมึงซูมไฟให้กูหน่อยดิ ไอ้ไอ้ท็อปไอ้ท็อป
เห็นว่าเหมือนร่างไหม
ไอ้ท็อปเดี๋ยวไฟไฟ
รอบแรกกูเห็นเป็นนั่งแต่รอบนี้กู
โอ
โอ้ย้
ยเหี้ย
อยาอยาอยา
วิท็อปเหมือนเขาทะลุโป่งแสงอะ
เฮ้ยทำไมครับ
เปิดโป่งแสงไอ้เหี้ยไฟสุดแล้วด้วย
เฮ้ย
โอ้ยท็อป
อุ้ยขาไม่ติดพื้น
ขาไม่ติดพื้นไอ้ท็อปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสติรวมรวมสติไอ้ท็อปอย่าไปไอ้ท็อปอย่าไปมึงรวมสติก่อน ไอ้ที่ขาไม่ติดพื้นนี่ไม่ใช่คนแล้วนะท็อป ท็อป
พี่ เป็นลักษณะเหมือนเงาโปร่งแสงเดินมาขาไม่ติดพื้น
ท็อปขาไม่ติดพื้นนี่ไม่ใช่คนแล้วนะ เขาต้องการอะไรให้เราช่วยอะไรปะวะ
ไม่รู้
มึงใจเย็นนะ มึงใจเย็นนะ อาจจะผ่อนน้อยให้เป็นเบาอาจจะช่วยเขาได้ ลุงเขาก็ อาจจะกลับบ้านไม่ได้ท็อปแต่เราช่วยอะไรมากกว่านั้นไม่ได้มึงเข้าใจปะ มึงรวบรวมสติก่อน
แล้วเมื่อกี้เขายืนอยู่ตรงน้ำ
วันเนี้ยอย่าวิ่งมากพื้นที่น้อยพื้นที่จำกัด
เมื่อกี้เขายืนอยู่ไอ้ตรงที่น้ำข้ามถนนนะ
กูก็เห็นเหมือนมึงเลยแต่เหมือนร่างเขาโปร่งแสงมากเลยท็อป
แล้วมึงอย่าลืมนะว่า
วันนี้ผมกลัวผมบอกตรงเลยผมกับไอ้ท็อปกลัวจริงโลเนี่ยแล้วผมมากันสองคนอะ แม่งดูเหมือนมีสาระไปเลยอะ โปร่งแสงเลยจริงพี่จริงพี่ปานีจริง โอ้ยพี่ดูน้ำท่วมหมดเลยนี่
ฝั่งนี้น้ำท่วมหมดเลย
ดูนี่พี่ดูนี่น้ำท่วมขึ้นมานี่ นี่น้ำขึ้นมาถึงนี่เลยพี่นี่ สองข้างเลย ตอนนี้ผมผมก็ท็อปนะเอาจริงนะผมวิ่งไปไหนไม่ได้เลยนะแต้ม ผมรู้นะว่าเป็นลุงอะ แต่ผมอะช่วยอะไรลุงไม่ได้มากนะผมได้แค่ อาจจะอุทิศบุญให้ลุงได้แต่ผมช่วยอะไรลุงมากไม่ได้จริงนะลุงแต้มนะ ลุงต้องเข้าใจนะวันเนี้ยที่ผมมาเนี่ยเพราะว่ามีคนเขาบอกมาลุง ไอ้ท็อปอย่าพึ่ง มีกล้องนมกล้องนมเหมือนกันแบบเหมือนการเอามาไหว้อะท็อปเอามาแบบถวายอะ ไอ้เหี้ย เสียวเว้ย พี่น้ำท่วมนี่นี่ดูนี่น้ำมันขึ้นมานี่ นี่น้ำมันกำลังขึ้นพี่
แต้ม
เฮ้ย
อะไรเป็นอะไร มึงตกใจอะไรเนี่ย
กูได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ ครับค่อยๆเดินไป
เนี่ยมันตรงเนี้ยมันเหมือน
โอ้ยอะไรอะ
ตรงเนี้ยมันเหมือนไม่ลึกแต่กูไม่รู้ตรงกลางลึกเปล่ากูก็ไม่กล้าเดินไปว่ะ
โอ้ยมึงจะกล้าเดินไหมล่ะ
พี่ ผมไม่กล้าเดินไปจริงๆและยิ่งมาบวกกับไอ้คำที่ว่า
พี่น้ำท่วม
เขาเจอร่างลุงแล้วมีรอยแบบช้ำๆที่ขาเหมือนโดนอะไรพี่
มาแล้วอะไหนๆก็มาแล้วอะ
เมย์มันลึกมันไง
นี่พี่ดูนี่
เมย์มึงหยุดก่อนดิมึงหยุดดิ มีแต่คนเดิน มึงถ่ายดูขาพวกเราดิว่าเราอยู่เฉยๆ แล้วมึงเงียบนะ มันมีเสียงคนเดินในน้ำ
เสียงกูเดินในน้ำอะ
เสียงเหมือนคนกำลังเดินลุยน้ำ
ไอ้ท็อปเสียงบึ้มบึ้มบึ้มมาเลยเฮ้ยเสียงนี่น้ำ
อุ้ยเสียงปุ๊บปุ๊บเลย
เฮ้ย ไอ้ท็อป ไอ้ท็อปใจเย็นอย่าเพิ่งวิ่ง
จนทั้งสองคนเดินมาถึงจุดที่มีน้ำท่วมถนน และดูเหมือนว่าจะไม่สามารถเดินต่อไปได้ ท็อปและเมย์ได้เห็นต้นไม้ใหญ่ที่คาดว่าเป็นจุดที่ลุงแต้มเสียชีวิตและพบร่าง เงาดำทะมึนที่น่ากลัวก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ท็อปและเมย์เห็นพร้อมกันทั้งสองคน สร้างความหวาดกลัวอย่างสุดขีด เขาได้ซูมกล้องค้างไว้ จนเงาดำนั้นค่อยๆหายไป ราวกับไม่เคยมีอยู่ตรงนั้น
แสดงว่าอีตรงบริเวณตรงเนี้ยไม่มีอะไรใช่ไหมพี่บอย
ไอ้ต้นไม้ใหญ่ก็คือไอ้ต้นไม้ที่เขาเจอเรือไง
ไอ้ต้นไม้ข้างหลังแล้วเหรอ
ไอ้ต้นที่เขาเจอเรือก็คือไอ้ต้นนี้ไง
คือต้นต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
นี่ต้นซ้ายมือ
ต้นไม้ซ้ายต้นไม้ซ้ายมือต้นใหญ่ต้นนี้เหรอพี่
ต้นไม้ซ้ายมือต้นนี้ที่เขาเจอเรือกันนะพี่
นี่เหรอ
โอ้ยเป็นต้นใหญ่จริง
พี่บอยมาแล้วโอ้โห ไอ้ท็อป
เดี๋ยว
ท็อปเดี๋ยว ไอ้ท็อป
เดี๋ยวนะ
มึงเห็นเหมือนกูไหม
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ยเป็นลากเลย
เป็นร่าง เฮ้ย
โอ้โหเหี้ยเป็นลากเลยเหี้ยเป็นลำเลย
เป็นร่าง เป็นร่าง เป็นร่างพี่
เดี๋ยวมึงมึงเห็นรถอยู่ดูกูนะ
ใช่
แล้วมึงจะกลับรถยังไงไอ้เหี้ย
ใช่เฮ้ยหายไปแล้ว
โอ้โห
หายไปแล้ว
เฮ้ยหาย หายต่อหน้าต่อตาไอ้เหี้ยท็อป
หายต่อหน้าต่อตาเลยพี่กล้องยังไม่ได้หลบเลยนะ
กล้องไม่ได้หลบด้วยหายวับไปเลย
อันนี้หายต่อหน้าต่อตาหายต่อหน้ากล้องด้วย
เดี๋ยวมึงเปิดเพจสองดูต้นไม้ใหญ่เลย เอาไหมอุ้ยเหี้ยอะไรอะไรท็อปใจเย็นดิอะไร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 ท็อปอะไร
เสียงคนเดินลุยน้ำ
ใจเย็น
ไอ้แม่ออกก่อน
ออกจากน้ำก่อนออกจากน้ำก่อนออกจากน้ำก่อน
ออกมาจากน้ำ
พี่ดูดิบริเวณเนี้ยน้ำท่วมหมดเลยนะครับตอนนี้น้ำมันเหมือนกับ เสียงอะไรอะท็อป มันเหมือนน้ำกำลังจะขึ้นมาพี่ดูดิ กล่องนมอะไรอีกอะ
ต้องนมเหมือนเขาเอามาไหว้และนมแบบนั้นเป็นนมที่คนแก่ชอบกินนะ
เออ
ผมก็เชื่อได้ว่า น้อยคนที่เด็กจะกินนะ เนี่ยดีหน้ารถไอ้ที่เป็นงาดำอะ
โอ้โหงาดำเด็กไม่กินหรอกเพื่อน
เด็กไม่กินแน่พี่
ใช่เด็กไม่กินหรอก
มันเป็นนมสำหรับคนแก่อะ
ใช่
เนี่ยแล้วมันมีอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
สาธุลุง
นี่ไง
ขนลุก
นี่ไงนี่ไง
ลุงอยู่ตรงนี้ขนลุก
พี่บอยต้นนี้ป่ะพี่บอยแต่เขาบอกว่าเรือลุงจะอยู่ข้างล่างตอนที่เจอนะครับ
ลุง
ตอนนั้นน้ำยังไม่เยอะขนาดนี้พี่แต่
ต้นนี้มันเป็นต้นที่เขาเจอลุงจริงๆเหรอ
ครับ
เสียงเดินลุยน้ำ อย่างเงี้ยสิ
ความน่ากลัวก็เพิ่มมากขึ้น เมื่อเมย์ได้ยินเสียงคนเดินลุยน้ำเข้ามา เลยตัดสินใจซูมกล้องเข้าไปอีกครั้ง เพื่อไขข้อสงสัยที่ตัวเองได้ยิน ว่ามันคืออะไรกันแน่ และสิ่งที่กล้องได้จับภาพได้นั้น คือเงาดำขนาดใหญ่ ยืนอยู่ราวกับกำลังบอกพวกเขาว่า อย่าทิ้งลุงไป ท็อปและเมย์วิ่งหนีและตะโกนร้องเสียงดังด้วยความหวาดกลัว
เสียงเดินลุยน้ำ พี่มีเสียงเดินลุยน้ำ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า เราต้องซูมไฟพอ ไอ้ท็อปไอ้เหี้ยรอกูด้วยไอ้ท็อปไอ้ท็อปไปไหนไอ้ท็อป เดี๋ยว ลุง
เดินขึ้นมาจากน้ำเลย
พี่เดินมาจากน้ำตรงที่น้ำท่วมตรงที่เราเดินเมื่อกี้เลยพี่ตรงที่เราเดินตะกี้เนี่ย
อย่าบอกนะว่าเขาทำตามคำที่กูบอกกูบอกแค่แน่จริงลุงโผล่ขึ้นมาจากน้ำเลยอะ
โหมึงท้าตั้งแต่เริ่มเลยอะตอนแรกอะ
ทำไม
โอ้ตอนแรกกูเห็นเหมือนมีคนยืนอยู่ตรงนี้
เอาแล้วไง
จริงๆเมื่อกี้เนี่ย
ตรงต้นไม้เหรอ
เออ
มัน
เนี่ยเนี่ยผมซูมไฟไปสุดแล้วเนี่ยพี่
มัน มีธูปมีอะไรติดมาโอ้โหเราก็ไม่ได้เตรียมธูปอะไรมา
โอ้ชอบไปขนลุก พี่บอยเข้ามาแล้วผมดีใจมากเลยพี่ยังได้พี่บอยช่วยมาชี้เบาะแสนะครับเนื่องจากว่าผมไม่รู้ว่าต้นไม้ต้นนี้หรือเปล่าที่เขาเจอนะครับเจอเรือนะครับเรือคุณลุงแล้วเจอพบร่างคุณลุงก็อยู่จาก ใต้เรือไปหน่อยเดียวนะครับนะ โอ้พี่แต่เมื่อกี้ช็อตที่เดินขึ้นมาจากน้ำอะจะๆเลยอะพี่แบบได้ยินเสียงน้ำตุ้มตุ้มตุ้มแล้วเดินขึ้นมา
เงาดำที่ท็อปและเมดได้เห็นนั้น คือดวงวิญญาณของลุงแต้มหรือไม่ แต่เพื่อนๆที่ดูไลฟ์สดต่างยืนยันว่า เงาดำนั้นน่าจะเป็นลุงแต้มที่ยังไม่ไปไหน แต่อีกความคิดเห็นก็บอกว่า หรืออาจเป็นดวงวิญญาณของผีตนนั้น ที่ดึงลุงแต้มจมน้ำก็เป็นได้ การปรากฏตัวของเงาดำอาจต้องการสื่อสารอะไรบางอย่างให้กับท็อปและเมย์ แต่ความกลัวที่มีขีดจำกัดของทั้งสองคนโตมายูรอคำตอบของการปรากฏตัวของเงาดำนั้น พวกเขาตัดสินใจออกจากสถานที่แห่งนี้เพื่อความปลอดภัย ขอขอบคุณคลิปสยองของช่อง สิงห์ตะลุยผีด้วยนะครับ
ทีมงานแก๊มกลัวผีมาสำรวจบ้านร้างหลังนี้ตั้งอยู่ติดกับวัด ซึ่งทีมงานระบุว่าทำให้บรรยากาศน่ากลัวและหนักกว่าการสำรวจที่อื่น ทีมงานไม่ได้ถูกใครแนะนำมา แต่พี่แอดเห็นบ้านหลังนี้ด้วยตัวเอง และต้องการมาพิสูจน์ความน่ากลัว บ้านมีขนาดใหญ่และมีชั้นใต้ดิน ถูกคาดเดาว่าเป็นบ้านของคนรวย ภายในบ้านพบถังออกซิเจน ทำให้ทีมงานเชื่อว่าเคยมีคนป่วยอาศัยอยู่และอาจเสียชีวิตในบ้านหลังนี้ สมาชิกทีมงานสังเกตเห็นสายสิญจน์หรือเชือกสีแดงผูกไว้อยู่ ซึ่งถูกตีความว่าอาจเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสะกดวิญญาณหรือมีพิธีกรรมบางอย่างเกิดขึ้นในอดีต
เราเข้าไปในตัวบ้านหมาก็เลย
อืม
อืม
โอ้ ไม่ดูสภาพบ้านแค่รกร้างเฉยๆแต่ว่ามันยังดูแบบ
สังเกตไหมว่าคลิปนี้ทำไมพี่แอดถึงพูดเบา
เป็นบ้าน
กลัวหมาจะยินแล้วจะเห่าเลยไว้เขาไปในตัวบ้าน
อืม โอ้เอาสำรวจก่อนสำรวจก่อน
เฮียเขามาไม่ขนลุกเลยว่ะ
ไม่ใช่แค่เข้ามาเฉยกูก็ขนลุกแล้วนะนี่
ขนลุกจริง
เข้ามาเฉยกูยังไม่ขนลุกเลย
เฮ้ยอันนี้มันถังออกซิเจน
เฮ้ยมีมีชั้นใต้ดินเนี่ยว่ะ
เฮียตกใจหมด
อ่ะเดี๋ยวค่อยไปสำรวจไปสำรวจตรงนี้ก่อน
นี่น้ำขังเว้ย เป็นน้ำ
ไหนน้ำเนี่ย
เป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ยนี่นะ ลอยอยู่ในตะไคร่นะ
อ๋อ
มานี่ มาอยู่ใกล้กูที่นิวกูกลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงรอบๆก่อน มันของอะไรยังมียังตั้งครบอยู่เลย
อืม ล็อกไว้แสดงว่าด้านข้างบ้านมีคนมาพังประตูเลย
สงสัยว่า
กูพูดมาเห็นไหม นี่นะกู
กูลุกขนลุกแต่มาเลย
โอ้ยเหี้ยกลัวขนลุกขนลุก
ดูพื้นนะพื้นพูดหรือเปล่า
เฮ้ยเหี้ยคือแม่งหนักวะ
ไหน
นี่นะนี่นะในช่อง
อ๋อในช่องนึง
โอ้
โอ้โห เอาจริงตอนนี้กูยังขนลุก
ลุกเลยจริง
เลย เว้ยดูตรงตรงนี้ตรงฝ้าเพดานนี่ดิ
ขึ้นไหมชั้นสอง
เคยเลยไปสำรวจดูไปไป เสียงอะไร
เฮ้ยเฮียไม่อยากกลัว เอาวะเฮ้ยคุณทำเพื่อ
อะไรเนี่ย
เอฟ ซี เลยนะ โอ้ เด้อ เฮียขนลุกจริงๆนะนี่
เออ
แต่ถ้าว่าไม่บ้านบ้านดีเลยหลังนึงเลยนะนี่เนาะ
ใช่ไม่ดูดูเครื่อง ก็เรียกนะเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือน เหมือนยังมีครบอะยกเว้นพวกเตียงนอนที่ไม่มี
โอ้ยเหี้ยขนลุกว่ะ
เออเป็นขนลุกจริงไหมเฮ้ย
กูขนลุกจริง
ไอ้เหี้ยทำไมมันพังนี่วะ
ไม่ใช่แค่ เสียวพังไม่ได้เหยียบเลยมาก
สภาพ เหี้ยขนลุกสู้เลยตอนนี้
ไอ้เหี้ยกูกลัวจริงอะตอนนี้
เออ
บอกตรงสำรวจมาหลายที่แต่นี่แม่งติดวัดที่แม่งหนักกลัว
มันติดวัดได้ไง
เราจะทำพิธีตรงไหนกัน
เดี๋ยวคิดว่าคือตรงเนี้ย บ้านหลังเนี้ยที่เรามาสำรวจเนี่ยเรา
ไอ้นิวไปอยู่กูสิไปอยู่ไหนนั่น
คือเราไม่ได้รู้ข้อมูลนะว่ามันอะไรไหมแต่ว่าดูจากถังออกซิเจนตะกี้น่าจะมีน่าจะมีคนเคยป่วย
อืม
คิดว่านะอันนี้เดาเองล้วนๆเลยนี่เดานะ
อันนี้เดานะครับ
เอ้ยชั้นใต้ดินเหรอมันต้องไปดูไปดูก่อนดิ
ได้จะดูที่หน้ามันที่หน้า
ลองลอง ลองเดินเข้าไปดูก่อน
เฮ้ยแมวเหี้ยเฮ้ยตกใจ
ไหน ไหน
เมื่อกี้อยู่ตรงนี้
ออกไปทางไหน
แมวตามมา
เดินใต้ดินก่อน เอาส่องไฟได้เหี้ยกลัว
นะ
กูกลัวส่องไฟหน่อย แต่บ้านมีชั้นใต้ดินด้วยเฮ้ย
โอ้โหมีชั้นใต้ดินในบ้านคนรวยเนี่ย
อืม เอาแต่หาชุดทำพิธีกันโอ้อยากใจเต็มเลยวะ
ทีมงานได้เริ่มทำพิธีเพื่อสื่อสารกับวิญญาณในบ้านหลังนี้ และไม่นานนัก สิ่งที่ทุกคนได้ยินพร้อมๆกัน หลังจากทำพิธีสื่อสารกับดวงวิญญาณ เสียงเท้าที่กำลังเดินอยู่บนบ้านชั้นสองก็ดังขึ้นอย่างชัดเจน ซึ่งทีมงานทั้งหมดอยู่จุดเดียวกัน จึงมั่นใจว่าเสียงเท้านั้นไม่ใช่เสียงเท้าตัดทีมงาน สร้างความหวาดกลัวให้กับทีมงานได้อย่างเห็นได้ชัด
เดี๋ยวผมจะเริ่มทำพิธีเรียกอัญเชิญวิญญาณสัมภเวสีรอบๆนี้มานะครับ
ขนลุกว่ะ
ขนลุกไหมเอาจริงขนลุกตั้งแต่มาแล้วนะ
ใช่ที่วัดอะ
คือมันบรรยากาศมันมันน่ากลัวจริงวะอยู่ลองส่องไปข้างบนดิ
บ้านยังสวยเนี่ย
เฮ้ยดูข้างบนไม่ยิ่งหลอนนะใครมาอยู่ตรงนี้ไม่รู้จริงว่ามันหลอนจริงนะเว้ย
เออ
จะหาว่าแบบเออบ้านธรรมดาเหมือนเดิม
บรรยากาศแม่งเย็นจ้อยเลยเนาะ
แม่ตอนนี้ใจเต้นมากเลย ตึกตักตึกตักตึกตักเลย
บรรยากาศก็เย็นเย็นวังเวง
ครับหัวไหมหรือธรรมดา
กลับหัวกลับหัวต้องกลับหัว ใช่ไหม อืม
แม่งขนลุกว่ะ
อ่าระหว่างรอ
รอที่มึงว่าเห็นอะไรโผล่อะไร
เออแต่นิวเนี่ยว่าเนี่ยว่าอะไรที่นิวพูดนะอ่าอธิบายก็ได้นิวมันจำไม่ได้
ก็เหมือนที่ว่าเชือกล็อกกุญแจแล้วก็ยังมีเชือก สายเรียกว่าเชือกแดงอะ
อ่ามันมันเหมือนสายสิญจน์น่ะ
มัดตรงหน้าประตู อืม
ที่ที่นิวพูดตั้งแต่ตอนแรกอ่ะเออเออมันเหมือนสายสิญจน์
อาจจะมีการสะกดวิญญาณสิ่งของอะไรหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะอันนี้อันนี้เดาอันนี้เดา
คือเหมือนเออ ใช่อันนี้ไม่รู้นะ เปิ้นช่วงที่ว่าเราเราทำพิธีเปิ้นนิวพูดขึ้นมาประโยคประโยคนี้ขึ้นมาเราก็เลยรู้สึกว่า
ตอนเชื่อไหมตอนที่มันพูดกูขนลุกขึ้นมึง
เออเออ
น่ากลัวจริง
เสียงอะไรนะ
เฮ้ย
เสียงอะไรนะ
เฮ้ย
เสียงแมวเดินเสียง
เสียง ไม่เสียงเสียงคนเดิน
เหมือนเสียงคนเดินนี่
เสียงคนเดินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้หนูมาทางกูนี่
นี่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 
กูนึกว่าเสียงแมวหรือเสียงอะไร
ส่องไฟดิ
ได้ยินเสียงคนเดินนะ
มันเสียงคนเดินเลยเดี๋ยวส่องนี่ไปดิ แอปส่องไฟนี่ส่องไฟนี่ก่อน
เสียงคนเดิน
ไม่ได้เสียงแม้มันเสียงเพราะนี่มันเป็นไม้นะหรอแม้งั้นเดิน
เฮ้ยขนลุกไอ้เหี้ยกูนึกว่าเสียง
เสียงคนเดินเลยเมื่อกี้ได้ยินจริงไง
กูนึกว่าเสียงแมวเสียงหมาเดิน
โอ้ย มันเสียงคนเดินเลยเมื่อกี้จริงๆไม่ได้ยินกันใช่ไหม
ได้ยิน
กูยิงกันเดินกึกกึกเลยอ่ะ
เฮ้ยแม่
หลังจากที่ได้ยินเสียงเท้าเดินบนชั้นสองของตัวบ้าน ทีมงานก็ต้องตกใจสุดขีดอีกครั้ง พบรอยเท้าเปล่า คล้ายรอยน้ำหรือรอยฝุ่นที่ชัดเจน ปรากฏอยู่บนพื้นภายในบ้าน ซึ่งรอยดังกล่าวนั้นค่อยๆเดินขึ้นไปบนชั้นสองของบ้าน และไม่ใช่รอยเท้าของทีมงานแต่อย่างใด
ทันใดนั้นเอง เงาดำก็ลอยขึ้นมาจากพื้นใกล้บริเวณช่องประตู หรือทางขึ้นบันได แล้วหายไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ทีมงานตกใจ และพยายามตามขึ้นไปสำรวจชั้นบน แต่ก็ไม่พบสิ่งใด
มึงเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยเดี๋ยวคน เฮ้ยรอยตีน
เฮียรอยรอยตีน เฮียมันเป็นรอยน้ำป่ะเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นฝุ่นครับเฮ้ยเดี๋ยวโทษนะ
ดูที่สวนก่อนดิ
ตัวเองเหยียบมันไม่มีไงนะ ไม่เหยียบเองเหยียบ
มันเป็นรอยตีนเลยอ่ะมันเป็นรอยตีนเปล่าอ่ะ
เฮีย
เฮีย ไอ้มันเห็นไหมมันมันมันก็มันก็ค่อยๆเดินขึ้นไป
ขึ้นเฮียเฮ้ย
เดินขึ้นไป
เฮ้ย
ไหว
เฮียแม่งขนลุกใช่ไหม
เฮ้ย เป็น
ตรงตรงแม่ลองดูลองดูจานอันนี้ดิ เฮียเดี๋ยวดู
เฮ้ย
ไม่ไม่กูกูเมื่อกี้กูอึ้งเลยอ่ะไอ้ตรง ตรงตะเกียนอ่ะ
เฮ้ยนี่อะไรนี่ผ่ายับได้เปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยยังจับยัง
อุ้ยเขาไม่ให้จับเนาะ
เดี๋ยวของขอตัวจะจับ
เออเขาไม่ให้จับ เฮียแปลกใจไก่ลอยเนี่ย
จะมีคนป่วยคนตายอยู่นี่อะไร เฮ้ย
น่ากลัว
เฮ้ยเสียงอะไรด้วยวะ
เหมือนมีเสียงคนเดินอยู่นอกด้วย
เฮ้ย ส่องดู
ทำไมส่งมวนดิ
ดูตรงไหนเฮ้ย
ดูดูก่อน
เดี๋ยว
ถอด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 เอ้ยนี่ดูดูดูก่อน อะไรวะอ๋อโอ้ยนี่ยันอ๋อใช่ยันไหม
โฟกัส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอายันสุดขนาดมาขนาดนี้แล้ว เฮ้ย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  เฮ้ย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  หายมัน
หายไหม
มันแค่เงาหายไปเลย
เดี๋ยวส่งใหม่ดิ
มันหายหายไปตรงนี้เลยเห็นไหมปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะยังกูคาใจ
เราหนี
เดี๋ยวจะวันนี้จริงๆแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูเสียวไหมเมื่อกี้มันลอยขึ้นมาตรงนี้แล้ว
ไปดูจริง
ไปเยอะแล้วมามาทันทีแล้ว มาขึ้นตามมาเดี๋ยวกูไปคนเดียว
เฮ้ย
เดี๋ยวไปคนเดียว
จริงเลย
เหยียบรอยตีน
เขามึงแต่ตรงนี้ไม่มีรอยว่ะ
เออตรงนี้ไม่มีรอยตีนว่ะแม่เมื่อกี้มันมันมันแค่เงาดำนะ
เหยียบ
ลักษณะเงาดำขึ้นไปข้างบนเนี้ยแล้วหายไปตรงนี้เห็นปะ
เหยียบรอยตีนเขาเป็นไรไหมวะ
ไม่รู้ละเหยียบไปแล้ว ไม่เราหายไปนี่เลย ถ้าหายไปตรงเนี้ยก็ต้องอยู่ในห้องเนี่ย ขอดูก่อนละ ขอดูก่อนละ
มีคนเดินตามตลอดเลย
ตรงนี้อันตราย
นี่นี่ส่องไฟก่อนมองไม่เห็น นี่เป็นห้องพระไม่ใช่เหรอแล้วแล้วนั่นคือไม้อะไรอะ
ไม่มีพระแล้วไม่ประดับ
ไม้ประดับเนี่ยไม่ใช่ไม้ของหรืออะไรใช่ไหม
กูว่าอันตรายเหรอเฮ้ยแต่กล้องออกเลย
เชี่ยว่าว่าแม่งน่ากลัวว่ะ
อันตรายอันตรายกูว่าออกมา
มันไม่มีคนอยู่มันเป็นที่สิงสถิตของภูตผีสัมภเวสี
ไปขอปิดคลิปแค่นี้ละ
ทีมงานระบุว่าการสำรวจบ้านหลังนี้มีความน่ากลัวอย่างแท้จริง และเกินความคาดหมาย บรรยากาศของบ้านที่ติดวัดทำให้ความรู้สึกหลอนมากเป็นพิเศษ ตั้งแต่ทางเข้าและทางลงชั้นใต้ดิน หลังจากเผชิญกับเหตุการณ์เสียงคนเดิน รอยเท้าและเงาดำ ทีมงานก็ตัดสินใจปิดคลิป เนื่องจากความกลัวและบรรยากาศที่หนักอึ้ง ต้องขอขอบคุณคลิปหลอนๆจากช่องแก๊งกลัวผีด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมเรื่องราวสยองขวัญจากช่องสาขาสยองจนจบ เรื่องนี้เป็นเพียงการเล่าจากประสบการณ์ และคำบอกเล่าของผู้พบเห็น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะบางครั้งเรื่องที่คุณคิดว่าเป็นเพียงแค่เรื่องเล่า มันอาจกำลังเกิดขึ้นจริง ในที่ที่คุณไม่รู้ตัว แล้วพบกันใหม่ในความมืดครั้งหน้า กับความหลอนที่จะตามหลอกคุณต่อไป